เว้ยครั้งนี้เดียได้ครึ่งได้ครึ่งสนาม
เจ้าเย็น
แล้วแล้วพวกป หกเพิ่งอิ่มข้าวยังไม่เคลื่อนไหว
เตะพิษฝัง
แก้วเจ็บไหม เล่ เตะ ยิงแล้วอ่ะ
ยิงเลย ยิงเลยแก้วยิงเลย แก้วยิง ไอ้น้ำหนึ่งแจ้งเกิดแล้วประตู ได้แล้ว จับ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 
ใจหมด
ถนัดขว้าง ใส่เข้ามา
แก้ว แก้วเตะมา
โอ้โทษ เจ็บไหมนะ
ไปลอยไอ้ไอ้ลอยอยู่ไอ้ลอยอยู่ตรงประตูให้ไอ้ไอ้ยิงยิง ปิด
มันไม่เกี่ยว
ปิด เตะสวนเข้ามาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ส่งให้แป้งมายังส่งให้แป้ง จับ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 ลูกจับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ๊ะเตะค่ะ แก้วไหวไหมนะ
เดี๋ยวที่เขาบุกใหญ่แล้วลูก
กูสะเต้นลำวงรอ
เออแป้งรอยิงอยู่ข้างหน้ากดดันแบ็คเขาหนูแบ็คเห็นไหมเขามารออยู่แล้วประกบเลยประกบ
ไอ้ป้าไปไหนมาทำไมไม่เห็น
ยิง
เอลส่งมา
เออตัวเราเหนือกว่าตัวบอลนะ อย่าพูดคำหยาบอย่าพูดคำหยาบ ดีนั่นแหละเบียดเบียดอย่างนั้นเหมือนแอลอะเบียดเข้าไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฟาว
หอมเร็ว หอมเร็ว
ไล่มาก่อนเขาไม่แย่งไล่มาก่อน ไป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  ไปช่วยแป้งขึ้นไปช่วยแป้งสิ ขึ้นไปช่วยแป้งขึ้นสิทำอะไรแล้วแอล ขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วยเราตามบอลเราตามอย่าบุกหน่อยแล้วบอลตามฮะ
มามามา อินอิน แก้วแก้ว แก้ว
ดีกันให้แก้วให้ได้
เตะ ปล่อยอินปล่อย
ขึ้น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 ไปช่วยขึ้นไปช่วยขึ้นไป ทิ้งแบ็คไปคนเดียวพอ